กุสินาราเป็นเมืองที่อยู่ในเส้นทางสายเศรษฐกิจในครั้งพุทธกาล เชื่อมต่อระหว่างแคว้นโกศลและแคว้นมคธ เดิมกุสินารามีชื่อว่ากุสาวดี เป็นเมืองหลวงของพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงพระนามว่า มหาสุทัศนะ ผู้ทรงครองธรรมความยิ่งใหญ่ โดยมีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต และมีราชธานีเมืองขึ้นถึง 84,000 เมือง
เมืองกุสินารานั้นเป็นเมืองศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนานะคะ เพราะพระองค์เลือกเสด็จดับขันปรินิพพานที่ใต้ต้นสาละที่เมืองแห่งนี้ค่ะ
ตั้งแต่พระโคตมะพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่โคนต้นมหาโพธิ์แขวงเมืองคยาแล้ว ได้ทรงบำเพ็ญกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายมาตลอด 45 พรรษา
สถานที่แห่งนี้นะคะทางรัฐบาลอินเดียได้อนุรักษ์ไว้เป็นโบราณสถานนะคะ มาทากูก็คืออีกหนึ่งสถานที่ที่พระพุทธองค์ได้เสด็จมาเพื่อประชุมสงฆ์ก่อนที่จะเสด็จดับขันปรินิพพานใต้ต้นสาละที่สารวโนทยานค่ะ ถ้าจะกล่าวย้อนไปเมื่อสมัยพุทธกาลเมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้วนะคะ ราตรีวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 พระองค์ได้เลือกต้นสาระคู่หนึ่งณบริเวณสารโนทยานแห่งนี้ล่ะค่ะ เป็นที่เสด็จดับขันปรินิพพาน
เวลานั้นในชมพูทวีปมีแคว้นที่พระเจ้าแผ่นดินทรงครองอำนาจอยู่ด้วยกันถึง 16 แคว้น การที่ทรงเลือกเมืองกุสินาราเป็นสถานที่เสด็จปรินิพพานนั้น ด้วยทรงคำนึงว่าแคว้นมัลละซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองกุสินาราเป็นแคว้นที่เล็กที่สุดและมีอำนาจราชศักดิ์น้อยกว่าแคว้นอื่น
กษัตริย์มัลละนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเลือกแบ่งพระบรมสารีริกธาตุก่อนนะคะ เนื่องจากเป็นเจ้าเมืองเล็กๆ และเพื่อเป็นการที่จะตัดเรื่องการรบราฆ่าฟันในการแย่งชิงสรีระของพระพุทธองค์ หรือแม้แต่พระบรมสารีริกธาตุนะคะ โทณพราหมณ์ก็จะเป็นผู้ที่ทำการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุแจกจ่ายต่อบรรดากษัตริย์ทั้งหลายค่ะ